สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะพามาดูรถ คอกเพลาลอยนะคะ สำหรับตัวนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะ สองจุดแปด นะคะ อ่ารถปี ยี่สิบ ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพรถสวยงามนะคะ ช่วงหน้าดูไฟนะคะ นี่ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เครื่อง สองจุดแปด ค่ะ นะคะ อืม ตัวนี้เป็นเพลาลอยนะคะบรรทุกได้ถึง ห้า ตันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มาสอบถามดูกันก่อนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลาลอยหรือเพลาเดิมนะคะ ร้านเรามีให้เลือกเยอะมากมายนะคะ มีโลโก้ รีโว ค่ะอ่า นี่เลย สวยงามนะคะ มาชมภายในกันค่ะ อันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะลูกค้า เกียร์ เมนวลนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่ ภายในสวยงามนะคะใหม่มาก เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากไปวิ่งงานนะคะ ติดต่อเราได้เลยนะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ นะคะ ติดต่อสอบถามกับผึ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ